ไม่ได้ก็ถึง มันไปตลาดบันดงขึ้นมีเงินค่ะ ว่าลากถ่ายไง สบายดีพี่น้อง หมองสุบอน
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวเรืองชาวลาวเนาะพี่น้อง บ่สิมาเบิ่งอีแม่นเฮ็ดกินพี่น้องบัดเฮ็ดแล้วเลย
เห็ดแล้วแล้ว ผัดกะเพรากบ
นี่ผัดกะเพรากบเนาะ แล้วก็แกงหน่อไม้พี่น้อง เรือนครัว อีแม่อยู่กับอีเรือนครัวอีแม่เตียงเนาะกับเรือนครัวอยู่ปากซองต่างกันได้พี่น้องเด้อ ส่วนเรือนครัวเรือนครัวอีแม่เตียงเนี่ย เรามักเฮ็ดอยู่เรือนครัวน้อยเนาะเรือนครัวตัวใหม่ก็ มีอยู่หักเราบ่เฮ็ดเราแพงเราอะ โอ้พี่น้องเรือนครัวตัวใหม่นะ เก็บแต่ของ
ย่านมันดำควันไฟ เห็ดเลื่อนขั้วน้อยก็ได้กินพอดีแหละเท่านั้นก็ไว้
เตาแก๊สก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย
ไว้นั่งกินข้าว
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แบบสบายสบายนะแบบพอเพียงพี่น้อง คือไก่ก็บ่ได้ อิหยังมากมายเนาะ อยู่แบบได้มีความสุขไก่ก็อยู่ไปแหละ ถ้า ผู้ใดสิรังเกียจก็บ่บ่ได้ว่ากันดอกพี่น้อง ไก่เอาโทรศัพท์ดาวเรืองมาพี่น้อง ดาวเรืองอยู่ในห้องพู้น แล้วสิให้ไก่ใช้ดาวเรืองมา เฮ็ดกิน แล้วเพิ่นสิถามความรู้สึกเพิ่นเนาะว่าสิเพิ่นสิ เพิ่นสิเป็นแบบใดมีปฏิกิริยาแบบใดเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำหรับไก่เนี่ย ไก่เชื่อว่าดาวเรืองน่ะ บ่มี อคติหรือว่าปฏิกิริยาแบบสิรังเกียจครอบครัวไก่เลย เพิ่นรักครอบครัวไก่รักแม่รักพ่อรักปู่รักย่าเนาะ รักเบิดทุกคนหั้นแหละ ต้มขาหมูพี่น้อง ในเรือนครัวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันนี้ เครื่องมาแล้วพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ห้างกะ ต้มกระดูกเนาะพี่น้องเนาะสิมาเฮ็ดอัน เฮ็ดแจ่วจ้ำพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นแบบอัน แกงหมูหั่นนะพี่น้องเขาฮ้องอิหยังเกาะ แกงเผ็ดหมู แต่ว่าคิดว่าโอ๊ยจ้ำเอาดีกว่าว่ะจ้ำแจ่วเอาคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิมาแต่งข้าวให้ย่ากินได้พี่น้องมื้อนี้
แม่นแหละเปื่อยคักพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูพี่น้องอู้ยโห เปื่อยคักพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้นะ อืมเปื่อยคักเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไก่ก็แหนได้อยู่เด้อ มันต้มเพราะว่าห้าม จำแจ่วอยู่หายามันจางหั้นนะก็เลยเอาเกลือลงหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนัวนัว โคตรนัวเลย เออ มาพริกใส่มาพริกป่นเนาะ พริกป่นแล้วก็ใส่เป็นนัวได้อพี่น้อง เพื่อนเพื่อนก็มากินได้พี่น้องแบบนี้นะ ใส่เป็นนัวแล้วก็ ใส่น้ำปลาลงนะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกก็ได้น้ำปลาก็ได้แต่น้ำปลานี่แหละดีกว่า
อืมสิบ่เข้มเว้ย
บ่ แล้วก็ใส่มะนาวลงเลยพี่น้อง ใส่มะนาว
เฒ่า ข้อยถามเจ้าแหน่
อืมทำยังไงวะเนี่ย
เฮ็ดเรือนครัวอยู่อยู่เรือนย่ากับเรือนเจ้าเป็นใดความรู้สึกเป็นจั่งใด
มันก็คือกันเลยพี่น้องเอ้ยความรู้สึกอ่ะ ที่ว่านะใด แบบ
บ่แบบ
มีความสุขคนละแบบพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เฮ้ย
เออม่วนดีอยู่นี่ก็ม่วนดีพี่น้องเอ้ย ม่วนคือกัน
นี่แหละที่
แต่ว่า
ที่ข้อยต้องการ
ก็ม่วนไปแนวหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ยก็ม่วนไปแนวหนึ่ง แบบแต่ว่ามันก็
ย้านว่าเจ้าแบบ บ่พอใจหรือว่ารังเกียจเนาะ
บ่เฮ็ดอันกินง่ายพี่น้องอยู่เฮือนบ่ไกลนะ เฮือนครัวเพิ่นอยู่ในก็ดีอยู่ต่างแต่ว่ามันแบบเฮ้ยเนาะแบบมันควันมันหยังหั้นนะเฮาผัด แบบว่า เอาไว้กินข้าวกินน้ำ คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอย่าไปคิดร้ายอย่าไปอันนั้นเถอะ
ไผก็ว่าไก่โชคดีเนาะพี่น้องเนาะไก่โชคดีอีหลีพี่น้อง
อันบ่ไก่นั่นแหละมาคิดร้ายบ่เป็นพี่น้องดอก บ่ไก่เพิ่นมาคิดร้ายเพิ่นย้านแบบ
ไก่ก็ ไก่ก็โชคดีอีหลีพี่น้อง โชคดีที่มีดาวเรืองเข้ามาในชีวิต
เพิ่นย้าน บ่ตักหมดก็อย่าติว่า
ทักมาโลด
เอาสิกินหมดซะบ่
เออ ส่ำนั้นแหละซะ ตักส่ำนั้นแหละ
มันหลายพอแล้ว
อือพอละ
หมูพี่น้องหมูอ่อนๆแซ่บๆ
อืมแต่งพาข้าวให้ย่าปู่กินเด้อพี่น้องบัดนี้ดาวเรือง
แม่น หมูอ่อนๆแซ่บๆตัวนี้ไข่ไข่แต่เว้นนี่เฮาเฮาซื้อมาสำเร็จรูปนี่นะ แกงหน่อไม้พี่น้องแล้วก็
อืม
ผัดเผ็ดอัน กบ อบๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน กินนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ ไปเลยแม็กซ์ไป แม่เรานั่งอยู่นอกเพิ่นลงอยู่ในเพิ่นนอนป่า
สบายดีเจ้าเด้อพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
ยังว่าหลัง
สบายดีพี่น้อง
ให้ขึ้นมาฮะ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง บ่าวไก่โผล่อยู่บ้านอีกแบบมื้อนี้
คิดฮอดแม่เตียงแห้ง
เฮ้ย ลูก
สบายดีปะลุง
เออ ลูกกินข้าวนำกันเด้อ
ปะลุงกินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บบ่เลย อืมโดย เอาเอากบมาแต่ใส่ไหม
พอไปหา
อืม
เต้ยพอได้มาขึ้นเนี่ย
ฝนตกมันขึ้น
ไม่ได้ว่านะ เราตีนี่ต้องใส่หลุดขึ้นเด้
กินกบเลยจ้ะ
อ๋อกินเลยนะ
ยังเหมือนเป็นกบ
หนักไอ้กบ อืมแซ่บเลยไม่เห็นหรอก อืมแซ่บไหม
ผัดกะเพราปุ๊บ
อืม กินกบนะแซ่บแซ่บกว่าสิ่ง หมูสิ่งง่วยนะ
อืม
แซ่บกว่า
แซ่บเราข่อยข่อยทั้งอ้วนนะ
ขอแซ่บกว่ามากเลย
อยู่กรุงเทพโทรมา กินข้าวกันยังแม่โอ้โหมันอยากเด้ผัดเผ็ด
ไปอืม
มันอยากเด้
มากินแบบกินของแปลกๆเนาะตอน เป็นยังไง ทำไม โอ๊ยกัดมือ กัดมือแม่ ตื่นเลย
ฝนตกเมื่อบ่ได้พี่น้อยตอนแรกว่าสิเมื่อตอนแรก
ต้องทางติดประโทษเลยเนาะ ใบกะเพราไหม
อืมใบกะเพรา เก็บหลายหลายผักกะเพรา
อืมหมูใส่อะไรทั้งนั้นเนาะ
สามคู่
มันขืนร้ายบอก
สองต้น
เอาอีห่อกินมาจ้ะ
เราไปอยู่
ไม่เหรอ
เราไปยามตอดเหรอ
อืม เรากินแล้วบอกแล้วไป
อ่า
งาม
ลำจอดลำหลีพอพี่น้อง เอาปลา
จักปลาสิลงเธอบอกเหมือน พี่น้องเลย
มันจะหากระตุก
คนหากระตุก
นี่ยังที่ปัง ลูกจะว่านะ
อืม ให้กินหอมข่อย อ่ะ
มาเจ็บตักโหลดด้วย
อืม
จืดเนาะ
เหมือนแปดคำกินใหญ่
อืมกินบ่หมู
อืม
ว่านกินหน่อยบ่
ว่ากินเจ็ด
กินหน่อย
ว่านก็แม่นน่ะสิเนาะ
น้อยเป็นตีกองแรงมาเออกินยังละ
ให้ที่แรก
กินบอกกินกบ
แล้วพี่ยังไหวของเขา
วันที่ห้า
เอาห่อข่าวนี่บ่
อืม
อืมสิห่อเนาะ
มีหามาก
วันที่หกตลาด
อืม มันสบายอยู่
ไม่ใส่หัวสอนบ่
โอ้โหแล้วแบบ
เจอที่ร้านเจียวครับ
เป็นเจียวกินกับกินกบ เป็น
มาเจียวตาม
เจียวกินกับ ต้มเจียว
ตอนนี้เราก็ลงดุเนาะ
ลงวัดวัด
เราก็มักลงวัด
หมักได้หมัก ลงไปบาท
ลงดู
หมักเห็ดบุญนะ
บ่เป็น
อืมเป็นสม
น้ำใหม่เนี่ย แกงน้ำใหม่เนี่ย ก็คือบุกินให้กินเยอะ
อืมคุณไทยก่อนนะ
เนาะ
เป็นเป็นพยากันน้ำหมอ
เออบ่อยากไปถามหมู่กินบ่
ท่านมากินถึงเหนียวออก
ต้องหัว
เออเปื่อยมัน
เลย จะยำได้อยู่แล้วแขกจะนะ
กินเป็นก็เสียเลย เนาะมันบ่กิน
ค่อยซับอีกเลย ยังหน่อยนะ
เนาะ
ซอยอ่ะ
พยายามต้อน
ลงมันใหญ่ ว่าได้เป็น ยันจวนมา
มีข้าวมันก็ คือมันอัน ข้าพจอยเห็ดใส่นะมันเห็นอัน แม่กินดาวอุ้มกินดาวต้องไปสอบมันอุ้มขึ้นมา
จอดบ่
ตอดบอก
จอดแล้ว
ก็คือเบิ่งครับ กบนั่นแหละ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนสมองสุบอนนะพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดี
ไป